สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสั่งสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เตรียมพร้อมรับมือเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1/2565 เข้มมาตรการความปลอดภัย 667 เน้นจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์หรือการจัดการเรียนการสอนที่สถานศึกษาให้มากที่สุด โดยไม่นำเรื่องการฉีดวัคซีนมาเป็นเงื่อนไขในการมาเรียนของนักเรียน ขณะเดียวกันกระทรวงศึกษาธิการจะรณรงค์ให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้มากที่สุด และสถานศึกษาต้องปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย 667 เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ความมั่นใจว่าสถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ส่วนการดูแลนักเรียนเบื้องต้น ได้หารือกันว่าอาจจะต้องแบ่งเด็กออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่มาโรงเรียนได้ต้องมีการเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ และกลุ่มที่ไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ด้วยเหตุผลต่างๆ ทางโรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับผู้เรียนแต่ละคน เช่นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตและ on hand สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ โดยการนำหนังสือแบบฝึกหัดใบงานไปเรียนรู้ที่บ้านเป็นต้น ทั้งนี้สถานศึกษาต้องไปพิจารณาแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ของตนเอง เพื่อคุณภาพในการจัดการศึกษาและความปลอดภัยของผู้เรียนทุกคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ข้อมูลการฉีดวัคซีนล่าสุดเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2565 พบว่า ครูและบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทั้งในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนจำนวน 6,805,528 คน ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 ไปแล้วกว่า 99.99% มีเพียง 15,474 คนที่ไม่ได้รับวัคซีน ในจำนวนนี้มีถึง 97% ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ถึงเข็มที่ 4 แล้วสำหรับนักเรียนนักศึกษาอายุ 12 ปีขึ้นไป หรือตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึง ปวส ทั้งหมดจำนวน 5,171,840 คน ประสงค์ฉีดวัคซีน 8,331 คน คิดเป็นร้อยละ 85.62 ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วจำนวน 4,232,281 คน คิดเป็น 95.57% ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วจำนวน 3,399,786 คน คิดเป็น 76.77% ส่วนนักเรียนช่วงอายุ 5 ปีถึงอายุ 12 ปี ไม่เกิน 11 ปี 11 เดือน 29 วัน ทั้งหมดจำนวน 5,263,064 คน ประสงค์ฉีดวัคซีน 3,346,064 คน คิดเป็น 63.58% ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วจำนวน 1,487,003 คน คิดเป็น 44.44% ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วจำนวน 46,162 คน คิดเป็น 1.38% ซึ่งในระหว่างปิดภาคเรียนนี้กระทรวงศึกษาธิการจะประสานกับกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการฉีดวัคซีนให้นักเรียนได้อย่างครอบคลุมทั่วถึงมากที่สุดค่ะ ทั้งนี้มาตรการความปลอดภัย 667 ที่สถานศึกษาต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด คือมาตรการความปลอดภัย 6 มาตรการหลัก ได้แก่ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ คัดกรองวัดไข้ ลดการแออัด และทำความสะอาด 6 มาตรการเสริมประกอบด้วย ดูแลตนเอง ใช้ช้อนกลาง กินอาหารปรุงสุกใหม่ ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน สำรวจตรวจสอบและกักกันตัวเอง และแนวทาง 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา ได้แก่ การประเมิน TSC Plus รายงานผลผ่าน MOE โควิดอย่างต่อเนื่อง การทำ Small Bubble สำหรับกิจกรรมแบบกลุ่มย่อย การจัดอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ การอนามัยสิ่งแวดล้อมทั้งอากาศ ความสะอาด น้ำ ขยะ การทำ School Isolation โดยมีแผนเผชิญเหตุและซักซ้อม การทำซิลรูทดูแลการเดินทางจากบ้านไปกลับโรงเรียน และการจัดให้มีสคูลพาสสำหรับนักเรียนครูและบุคลากรในสถานศึกษาค่ะ